สวัสดีค่ะทุกคน ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ยัง เนี่ย นี่คือหอมอาหารน่ะ มันเป็นร้านอาหารทุกคน รู้อย่างนี้มากินข้าวที่นี่ดีกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะ เนี่ยทุกคน มันเป็นโรงแรม คล้ายๆโรงแรมอะ ข้างในอะ หรืออะไรอะ ดูสิ ข้างนอกนะมันจะไม่สวยนะทุกคน แต่พออันนั้นแล้วเขาตกแต่ง หอมอาหารเนี่ย สวยไหม ดูสิ สวยสวย ดอกไม้ เขาทำไว้แบบดีมากเลยอะ ให้คนมาเดินอะไรแบบเนี้ย สวยมากเลย ดูสิ รูปปั้นก็มีแต่อันสวยๆนะทุกคน ดูดอกไม้ ดอกไม้ดูสิ นี่ร้านอาหารนะทุกคน เราเคยมาตั้งนานแล้ว นี่เป็นร้านอาหาร เวลามิดซัมเมอร์เขาก็จะจุดไฟตรงเนี้ย ก็จะมาดูกัน ดูสิ โอ้ ดูสิ สวย สวยมากเลย สวยไหมทุกคน สวยนะ เด็กๆมันก็จะมานั่งเล่นกัน ดูต้นไม้เขาสิ สวย เป็นพุ่มสวยมากเลย เนี่ยมันจะเป็นแม่น้ำนะทุกคน เขาก็จะมาว่ายน้ำกัน ตกปลากันอะไร ดูข้างนอกนะมันไม่สวยนะ แบบว่าข้างในอะแต่งอย่างสวยเลย มีรูปปั้นเรียงรายอยู่เลยนะทุกคน ตรงโน้นนะเห็นไหม รูปปั้นเรียง ดอกไม้เยอะแยะเลย ตะวันกำลังจะตกดินทุกคนดูสิ สวยไหมทุกคน เนี่ยดอกไม้ก็สวยๆทั้งนั้นเลย มิตา อะไรคะ พระเอกนะเนี่ย พระเอก <laughs> พระเอกช่องนะคะ พระเอกของช่องนี้นะคะ ช่อง Suwanya ช่อง Suwanya โอ้ยทุกคน ดอกไม้ดูสิ เจออีกแล้ว ดอกไม้สวยมากเลย เนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสะพานขาว เราจะพาไปเดินสะพานขาวนะทุกคน นี่ดอกไม้ทุกคนดูสิ สะออนดอกไม้เด้ หอม หอมมากเลยทุกคน ดูดอกกุหลาบก็สวยสวย ดูดอกกุหลาบก็สวยมากเลย ดูดอกไม้ต้นนี้สิ ทุกคนดูดอกไม้สิ มันจะสวยงามอะไรขนาดนี้ เขาจะมีโบสถ์ เอ้ย หลังคาเหมือนโบสถ์เลยอะ สวยมากเลยนะทุกคน เนี่ยจะเป็นแม่น้ำ จะเป็นแม่น้ำทุกคน ตรงนี้ก็น่าจะออกไปยืนถ่ายรูปได้เนาะ นี่ดูสิ สวยมากๆ เลย มีแต่อันสวยๆ เลยอะทุกคนดูสิ สามารถเข้าไปนั่งถ่ายรูปได้ นั่งแบบว่าซื้ออะไรมา มานั่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย สวยอะ สวยสวย สวยมากเลยอะทุกคน ดูสิ เราไม่เคยมากลางวันนะทุกคน ดูสิ มันจะสวยอะไรขนาดนี้ทุกคนดูสิ และตอนนี้ 2 ทุ่ม ประมาณ 2 ทุ่มอะทุกคน โอ้ย สวย ธรรมชาติสวยมากเลย ฟินแลนด์ ฟินแลนด์นี่แบบสวยจริงๆ หน้าร้อน เราก็เดินออกมานะทุกคน จะพาทุกคนไปเดิน ดูสิ เขาก็จะมีที่ให้คนมานั่ง เวลาแบบว่ามานั่งเล่น เนี่ยเขาจะจุดไฟตรงนี้แหละ มิดซัมเมอร์อะ เขาก็จะจุดไฟ ดื่มกันแล้วก็จะมาดูเขาจุดไฟ เราจะพาทุกคนเดินข้ามสะพานสีขาว สะพานนี้อย่างสวยเลยนะทุกคน มีคนมาว่ายน้ำ โอ้โห โอ้ย สวย สวย สะพานสวยมาก พระเอกก็หล่อ เอาไม่ใช่ ดูทุกคน ดูสะพาน อันนี้ตอน 2 ทุ่มนะทุกคน ณ เวลานี้ 2 ทุ่มนะทุกคน ทุกคน นั่นนะ นู่นเขาก็ว่ายน้ำเลย เฮ้ย เขาเล่นน้ำ นู่น ตรงนู้น โอ้ย มีเสียงปลาด้วย มีปลาดิ้นด้วยนะทุกคน ตึ้งตึ้ง เราก็จะพาทุกคนเดินสะพาน เดินสะพาน เนี่ยสวยไหมทุกคน สวยมากเลยอะ ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วนะคะ โอ้ยสวย สุดยอด สวยมากดู ทุกคนดูสิ สวยไหมคะ ตะวันลับฟ้า 2 ทุ่ม สวยมากเลย สวยจริงๆ ธรรมชาติสวยมาก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินขึ้นไปข้างบน มันจะมีแบบอะไรที่เก่าๆ ตึกเก่าๆหรืออะไรเนี่ยแหละ เคยมาตั้งนานแล้วตั้งแต่มาใหม่ๆ ตั้งแต่มาอยู่ฟินแลนด์ใหม่ๆ 10 กว่าปีแล้ว เห็นไหมทุกคน สวยไหมทุกคน สวยมากเลยอ่ะ ชอบมากเลยอะวิว ทางนี้ โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะทุกคน แบบสวยมากๆเลย ฟินแลนด์นะคะเนี่ย สวยมากเลย ตอนนี้ 2 ทุ่ม นี่จ้ะ
Area finish, no have more same have
อ้าว
road for go somewhere, but not to this area.
ทำไม They have อะไร
Go away, go walk long way to Musti or somewhere.
อ๋อ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ก่อนมันมีอะไรทางเดิน ทางเดินเลยนะสะพาน โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ สวัสดี